สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนลงโปรแกรมสแกนไวรัส อันดับแรกนะคะ ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ eset.com ก่อนค่ะ เลื่อนลงมานะคะ ก็จะมีให้เลือกอยู่ 3 ตัวเลือก วันนี้ก็จะเลือกเป็นตัว ESET Smart Security Premium นะคะ ต่อมานะคะ ให้เลื่อนลงมาแล้วก็กดตรงที่ More Information ค่ะ ก็จะเด้งมาหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็กดที่ Free Download อันแรกเลยค่ะ และกดที่ Download Now เลยค่ะ ส่วนโปรแกรมนี้นะคะ ก็จะให้เราใช้ฟรี 30 วัน จากนั้นนะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วก็จะได้ตัวติดตั้งมา ทำการกดดับเบิลคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ กดดับเบิลคลิกแล้วก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาค่ะ เราก็ทำการเลือกภาษาแล้วก็กดดำเนินการต่อค่ะ เมื่อกดแล้วจะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาค่ะ สามารถกดอนุญาตในช่องที่เราต้องการได้เลยค่ะ และกดดำเนินการต่อ กดดำเนินการต่อจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำการล็อกอินกับอีเมลของเราได้เลย หน้านี้ขึ้นมานะคะ มันก็จะให้เรากลับไปที่หน้า ESET นะคะ มาก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ ให้ป้อนรหัสใบอนุญาต ถ้าเราซื้อก็จะมีรหัสให้มา แต่ตอนนี้เราทดลองใช้ 30 วัน แล้วก็ไปที่ทดลองใช้ฟรีค่ะ ก็ติ๊กฉันต้องการข้อเสนอพิเศษนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดเปิดการใช้งาน ก็รอสักครู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็กดดำเนินการต่อได้เลยค่ะ หน้านี้ก็รอการติดตั้งสักครู่นะคะ ก็ติดตั้งเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ ก็กดตรงที่เสร็จค่ะ สักครู่นะคะ โปรแกรมก็จะเด้งขึ้นมาให้เราใช้งานค่ะ เมื่อได้หน้านี้มาแล้ว เราก็กดดำเนินการต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วมันก็จะพาเราเข้าไปสู่ในการเริ่มใช้งานเริ่มต้นนะคะ แล้วก็กดการสแกนคอมพิวเตอร์นะคะ โปรแกรมนี้นะคะ สามารถโยนไฟล์มาตรวจสอบได้เลยว่ามีไวรัสหรือไม่ หรือจะให้ล้างไวรัสในคอมก็ได้ค่ะ